แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเช็คอินที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ครับที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยแพมอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับเขาอยู่ในเขตลาดกระบังวันนี้เราจะเที่ยวกันแบบ
อืม ดีมาก อืม อา
one day trip เลยครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ แล้วคุณผู้ชมนะคะที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็เชิญนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
อืม
และรู้ไหมว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกตลาดเก่าหัวตะเข้
ยังไงอะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาพบโครงกระดูกหัวจระเข้แถวนี้แหละตรงไหนไม่รู้อะ
จริงมะเนี่ย
ใช่ก็เลยตั้งชื่อนี้เลย อาแล้วตรงที่พวกเรายืนอยู่เห็นไหมมีคลอง
อ๋อ
ตรงเนี้ยเป็นจุดตัดสามคลองนะคะ มีคลองหัวตะเข้ คลองลำปลาทิว แล้วก็คลองประเวศบุรีรมย์
โอ้โห
ในเขตลาดกระบังเนี่ยแหละ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคนก็จะสัญจรไปมากับเรือคึกคักมากบุช
เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกคนนะครับไปเดินชมบรรยากาศริมคลองซึ่งตอนนี้เขาพัฒนามาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยากจะบอกว่ามีที่กินที่ทำกิจกรรมมาเยอะเลยครับผมอืม
อืม โอ๊ยเลิศ เยอะเลยใช่ไหมอา แต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนทำกิจกรรมเนี่ยขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อน พอดีวันนี้ป๊อปปี้ไม่มาถ่ายรูปให้งั้นบุชต้องอาสาถ่ายรูปให้แล้วนะคะ
ได้ อ่า แต่จะ ได้ได้ได้
ตรงนี้คือจุดเช็คอินเลย
อ่ะ
ร้านนี้เลยไหม
ใช่
ร้านอาหารโกจันไทยซุกี้ฉันอยากกินซุกี้
วิวสวยอ่ะ
เออนั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละไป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  ตรงนี้เลยจ้ะ
โอ้โหมาครับแพมก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาดรูปพายเรือ
เออ เออ เออ
ร้อยสร้อยเดี๋ยวผมขอเพิ่มพลังสักหน่อยนะครับหิวมากเลยตอนนี้
เออจริงตอนนี้หอมมากเลยคุณสั่งอะไรไปเมื่อกี้
อืม ผมสั่งผัดไทยไงเมื่อกี้ไปยืนดูคือน่ากินมาก
ผัดไทยกุ้ง
ใช่
สุกี้ไก่
โอ้โห
สุกี้ไก่แน่เลยกำลังแบบ ผัดเลยเห็นไหม
อืม
อุ๊ยแล้วจริงๆไม่ได้มีแค่ร้านนี้นะคุณผู้ชมขาเนี่ยที่เราเดินมานะมีร้านอาหารเพียบเลยอยากกินอะไรมีหมดแล้วก็ถ้าอยากคลายร้อนนะ
จ้ะ อืม ใช่ มีคาเฟ่
ด้านหลังมีคาเฟ่แล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วย
โอ้โหเอาเป็นว่ามานี่นะมาตะเวนเดินเล่นเดินชิลได้เลยครับผม
น่ากินทั้งนั้น อืมชอบมากเลยอะเนาะ
อืม
บรรยากาศก็ดีลมกำลังพัดเลยเนี่ยอุ๊ยคุณผู้ชมต้องมาค่ะ อุ๊ยอร่อยอะ
อืม
ถูกใจมาก
อร่อยมาก
ค่ะ
คือเขาปรุงมาแล้วทุกคนคือคุณแม่เขาบอกว่าให้ชิมก่อนปรุงของผมในรสชาติจัดจ้านแล้วนะแค่บีบมะนาวนี่คือเรียบร้อยเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ คุณแม่ครับอร่อยมากเลยครับผม
อืมคุณแม่ดีมากเลยอะสุกี้ก็ดีมากอะลองก่อนนะมันมีความหวานๆแล้วเส้นกำลังดีเลยไม่มันด้วยใส่ผักใส่ไก่ให้เยอะมากโอ้โฮคุณผู้ชมยังไม่เคยกินสุกี้อร่อยขนาดนี้เลยอะอันนี้พูดจริงนะ
อืม โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าใครอยากมามากันได้เลยครับร้านโกจันรับรองความอร่อยจากรายการแซ่บพาซ่าเลย
อืม อืม
เดี๋ยวพวกเราสองคนนะครับขอจัดการจานนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวเราจะไปวาดรูปกันครับ
เราควรจะหาอะไรกินกันเพิ่มไหมเริ่มย่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหคุณนี่เราต้องหากิจกรรมทำที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกินบ้างไม่งั้นนี่คือกลิ้งกลับบ้านกันแล้วนะครับ
อืม เออยังไงดีทำอะไรล่ะคะอย่างงั้น
อื ม อืม
นี่ร้านอะไรเนี่ย
นี่ไง วาดรูปกันมา
อยากวาดรูปอยู่พอดีเลย
เฮ้ย
เหมือนรู้ใจ
คุณต้องโชว์ฝีมือให้ผมดูแล้ว
เออแล้วนี่วาดรูปเป็นไหมเนี่ย
เป็นเหมือนกันจ้า
อืมไม่เชื่อหรอกไหนไหนยังไงเท่าไหร่เนี่ยเจ้าของร้านอยู่ไหนคะโอ๊ยสวัสดีค่ะ
นี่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 ร้านนี้เลย อ๋อสวัสดีครับ
อยากวาดรูปราคาอะไรเท่าไหร่ยังไงคะ สองร้อยใช้สีฟรีเครื่องดื่มฟรีด้วย
มันมันเป็นเคมันใช้อะไรวาดอะครับคุณพี่
เรื่องแคนวาสติดบนกระดาษอัดนะครับ
ครับผม
เขียนด้วยสีอะคริลิกครับ
อะคริลิก
ใช้งานง่ายอะคริลิกมันสามารถทับกันได้
เหรอ
อ่อนทับสีเข้มได้
ผมจะไหวไหมนะคุณต้องโชว์ผมนะ
ได้ฉันไม่มีปัญหาค่ะดิฉันเก่งอยู่แล้วสมัยก่อนนะประกวด
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไม่เคยติดอันดับเลยแต่ว่าไม่เคยติดอันดับเลยค่ะ
อ๋อเหรอแล้วประกวดทำไม
นั่นน่ะสิ
ศึกษาได้เทคนิคการ
คุณพี่มีอะไรบอกผมหน่อยนะ ไป
โอ้
โห
ยังไงคะโชว์กล้อง
ไม่อยากจะอวดนี่
โอ้โห
เป็นยังไงครับ
นี่
นี่
สวยอยู่นะ
อ่า
ตัวจริงสวยกว่านิดนึง
เหรอไหนๆขอเทียบใกล้ๆหน่อย มิสหัวตะเข้ เฮ้ย
ตกใจ
คล้ายเนอะ
สวยอยู่นี่ดูของฉันสินี่ค่ะทุกคน พ่อไอตะเข้
<laughs>
นี่เลยนะคะเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
เฮ้ยๆรู้สึกอยากลงน้ำขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
สวยไหมเอาจริง สวยมาก
เออ
เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากอควาตะเข้
ครับซิกแพคผมแน่นกว่าป๊อปปี้อีกนะ
จริงคุณผู้ชมค่ะคือแบบว่าเห็นซิกแพคไหมคะอันไหนโชว์
เดี๋ยวก่อนเพิ่งกินมาจ้า
ฉันยังอยากทำกิจกรรมต่อรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยเห็นว่าร้านหนูนะมีร้อยสร้อยด้วยเนี่ยขาดสร้อยพอดีเลยป่ะเดี๋ยวฉันจะไปทำให้
โอเคโอเควันนี้ตามใจคุณ
อันนี้จ่ายตังค์ยัง
ไปจ่ายกันก่อน
ไปจ่ายกันก่อนนะคะ
และเราก็อยู่กันที่ไอจ่อยสตูดิโอครับเดี๋ยวเราจะมาร้อยสร้อยกันแพม
อ่าเป็นกิจกรรมที่ชอบมากอ่ะไปร้อยสร้อยกันก่อนนะคะ
อ่า ครับไป นี่นี่ มาละ
มากเลยนอกจากหน้าตาดีแล้วฝีมือก็ดีด้วย
นี่เป็นนางงามด้วยนี่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันสิบเจ็ดเฮ้ย
นี่คุณผู้ชมเสร็จแล้วค่ะ
อืม
น่ารักเนอะ
น่ารัก
เอ้ย
ของผมเป็นไงบ้างแหวน
สวยเข้ากับบุชมากบอกเลย
อืม ขอบคุณครับอ่ะถ้าท่านผู้ชมอยากมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับมากันได้เลยที่
เออ
iJoy Studio ครับแต่ตอนนี้น้องแมวรอเราแล้ว
ค่ะ ใช่เอาไปลงเรือกันดีกว่าเนาะ
ครับไปเอ้ย
ไป
ช่วงหน้าเราสองคนจะพาไปลงเรือเก็บขยะกับน้องแมวกันต่อที่ร้านสี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพี่เป
สวัสดีครับพี่เป
สวัสดีครับ
านี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
า
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ
ครับผม
พี่เปาจากร้านสี่แยกหัวตะเข้เนาะ
ครับผม
อืม
อ่า
อ่ะผมอยากถามก่อนเลยที่ร้านเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างครับผม
ก็อาจจะเป็นที่ทำเลครับ ก็คือ
อืม
อืม
เป็นบ้านที่อยู่หัวมุมคลอง
ครับ
อืม
ครับ แล้วก็อยู่ในตลาดเก่าหัวตะเข้
ครับอืมอ๋อพี่พอจะทราบไหมว่าอายุของบ้านเนี้ยอายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะอุ้ยสิบปีเลยเหรออืม
ก็จะใกล้ๆ
อืม
ร้อยแล้วครับ
โอ
<gasps>
้
พี่เปาวันนี้จริงๆเราอะคือตั้งใจอยากจะมาพายเรือกับน้องแมว
อืม
ครับ
ที่นี่คือโด่งดังเรื่องนี้เลยแต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปที่แบบอยู่ๆอะน้องแมวไปพายเรือด้วยเนี่ยมันยังไง
ครับ พี่อะคือใช้เรือในกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วคือ
ค่ะ
ครับ
พาย อ่า ไปซื้อของ
อืม
พายเก็บขยะ
เออ
ค่ะ
พายแมวไปเที่ยว คือพายแมวไปเที่ยวเนี่ย
อืม
คือน่าจะเริ่มมาสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว
อ
ครับ
อ่าคือมันก็เริ่มจากว่าเราเลี้ยงแมวแล้วมีวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราพายเรือเนี่ย
ืม
แล้วแมวเขาเหมือนแบบ เฮ้ย อยากไปด้วยอะไรเงี้ยชะเง้อ
เออ
ๆ อย่างเงี้ย เราก็เลยลองเอาเรือมารับเขา
ครับ
แล้วเขาก็ไป
เขาก็กระโดดลง
อ๋อแล้วผมถามหน่อยแล้ว
จริงดิ
ครับ
น้องๆไม่กลัวไม่กลัวน้ำเลยใช่ไหมครับ
เขาน่าจะคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ย
เหมือนชินแล้วกับที่นี่แล้วนี่
อ๋อ
ใช่
เป็นแมวเลี้ยงซื้อมาหรือว่าแมวจรหรือยังไงอะคะ
ก็มีทั้งจรทั้งที่เราเลี้ยงแม่เขา แล้วเขา แม่เขาออกลูก อะไรเงี้ย
โอ้โฮเริ่มเยอะ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเลย
ขึ้นเลย ไม่มีซื้อเลยเนาะ
อืม
ครับ
แล้วเวลาเปิดปิดนี่ยังไงบ้างคะพี่เปา
ปกติก็จะเปิด สิบ โมง ปิด หนึ่ง ทุ่ม
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดก็จะเปิด
อืม
เก้า โมง
ก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ
ครับผม แล้วก็พวกวัน
ส่วน Guest House เราเปิดทุกวันไหมครับ
หยุดนักขัตฤกษ์ เปิดทุกวันครับ ร้านก็เปิดทุกวัน
ค่ะ
ครับผม
อ่ะก่อนที่พวกเราจะไปลงเรือกับน้องแมวกัน พี่เปาพอจะแบบแนะนำเมนูอร่อยๆก่อนลงเรือได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็คืออาหารที่นี่อาจจะไม่ใช่อาหารพิเศษอะไรมากมายนะครับก็คือเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าทำเลที่ตั้งอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในชุมชนแล้วก็มีโรงโรงเรียนอะไรเงี้ยเยอะ
โอ้
นะเป็นเมนูง่ายๆ
อืม
ครับ
ที่แบบขายดีๆก็เป็นมาม่าต้มยำน้ำข้น
ค่ะ
โอ้โห
อุ๊ย
แบบนี้เลยครับถูกใจ
ครับ
ง่ายๆแต่ชอบนะ
<laughs>
แล้วก็เป็นอ่าข้าวหมูกรอบผัดพริกเกลือ
เออ
โอ้โห
อุ๊ยไม่
ครับ
หิวแล้วเนี่ย
เออ พูดไปแล้วก็แบบว่าน้ำลายเริ่มแบบว่าส่อแล้ว
แล้วขอจัดคนละจานก่อนลงเรือนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะอ่ะ
อ่า
โอเคตามนั้นัเลยมาม่ากับข้าวแล้วก็หมูอะไรนะ
คร บ ขอบคุณครับ
กรอบพริกเกลือ
สามชั้นพริกเกลืออ่ะหมูกรอบพริกเกลือ
โอเคสุดยอด เย้ มาม่าแซ่บๆ
อืม สามชั้นคั่วพริกเกลือครับผมจะบอกว่าตัวกระเทียมคือจุกมาก อาหารเขาอร่อยนะคุณ
อร่อยเนาะ
เป็นอาหารสไตล์แบบว่าง่ายๆ
คือแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอืม
แต่รสชาติดีใช่รสชาติดีอารมณ์แบบฝากท้องที่นี่ได้เลยทุกคน
อืม
ใครที่อยากมาพายเรือเก็บขยะกับน้องแมว ถ้ามาพักที่นี่ก็สามารถมาพายเรือกับน้องๆได้ฟรีเลยครับ
ส่วนใครที่ไม่ได้มาพัก แต่อยากมาพายเรือแบบพวกเราต้องทักมาสอบถามก่อนนะคะ และร่วมบริจาคคนละหนึ่งร้อยบาท ทางร้านเนี่ยก็จะนำเงินไปช่วยเหลือน้องแมวจรค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราสองคนสนุกกันมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำกิจกรรมดีๆแบบพวกเราในวันนี้นะคะ เชิญมาที่นี่เลย ตลาดเก่าหัวตะเข้ค่ะ
อยากจะบอกว่าพวกเรามีความสุขกันมากเลยนะใครเป็นทาสแมวนะครับ
อืม
อย่าลืมที่จะไปลงเรือแล้วก็เก็บขยะเหมือนพวกเราครับผม
อืม
ที่สี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนเทปหน้าเราจะพาไปเช็คอินที่ไหนรอติดตามชมเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
แซ่บพาซ่าส์